ขอแบบตึงๆหน่อยละกันมาคิวห้าคูณห้ามา สามสิบแล้วไปฮะคูณห้าไป คูณเก้าต่อจังหวะนี้มาดิพันแปดยี่สิบสองมาอีกแล้วฮะแล้วมันไหลแล้วดิแล้วมันไหลก็อือหือไม่คูณเก้าโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กสวัสดีนักสลักแฟนสล็อตแฟน พี จีแฟนว่าคาราทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Legend of Perseus นะฮะอ่าเป็นเกมในแบบว่าตำนานแห่ง Perseus นะทุกคนก็มีสัญลักษณ์ใหญ่และการหมุนฟรีพร้อมตัวคูณนะฮะอืมมาทุน สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก บาทนะฮะวันนี้ก็จัด bet แบบชิวๆนะชิวๆอีกแล้วสำหรับวันนี้ฮะจัดไป bet ห้าสิบบาท นะห้าสิบก็เพียงพอนะฮะห้าสิบก็เพียงพอแล้ววัยรุ่นนะมาฮะเปิดหัวมาดีๆฮะอย่างนี้ ไหลไปจุกๆไปสิบสองมาคูณสิบสองมาแล้วสิบแปดไหลไหมจังหวะนี้มาอีกสิบแปดฮะสามร้อยหกสิบ แล้วจุกไปยังหวะนี้อีกสิบแปดฮะคูณยี่สิบสามมาไหมแล้วมาอยู่อือหือคูณยี่สิบแปดแต่ตัวถูกไป ก็มาดิฮูฮูเงินรางวัลก้อนโตฮะเปิดหัวแบบชิวๆตึงๆไป ชิวๆตึงๆไป ชิวๆตึงๆไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะนอนๆแล้วเมื่อไรที่มีความรัก ฉันก็คงต้องเป็นคนเสียใจ นี่อารมณ์ดีอุ้ยมาแล้วสามพันโอ้โหตัวแพงมาแล้วคูณสิบห้าต่อฮะไหลไปฮะแล้วไหลมาดิแล้วตัวแพงมาว่ะวัยรุ่น แล้วตัวแพงมันมาว่ะมาทุนสองหมื่นสองพันวันนี้จัดสามหมื่นดีปะ จัดสามหมื่นดีปะจังหวะนี้ก็บวกไปแล้วประมาณห้าพันแล้วเนี่ยเป็นห้าสิบเอาเรื่องนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะวันนี้สำหรับวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะเงินรางวัล super mega มาดีแล้วร้องเพลงให้ฟังแล้วจังหวะนี้เข้าเฉยเลยว่ะ แล้วจังหวะนี้เข้าเฉยเลยว่ะอือหือสามพันสี่นะสามสี่สิบนะฮะอืมสามสี่ร้อยสิบบาทนะฮะเงินรางวัล super mega นะอืมตัวแพงมาจังหวะนี้จ่ายสองหมื่นแปดแล้วอะมาสองหมื่นสองกำไรมาหกพันนิดๆแล้วทุกคน แล้วตัวคูณแม่งเข้าโคตรดีแล้วดูดิแล้วดูมันไหลอย่างงี้ดิพันหกอีกแล้วเนี่ยคูณสิบสองอ่ะดูดิอือหือแบบไหลจัดเลยนะทุกคน ไหลจัดในห้าเจกนะไหลจัดในห้าเจกนะฮะไอ้ไหลใจห้าเจกพันหกสี่สิบ ได้เรื่องบอกเลยว่าได้เรื่องแน่พันหกสี่สิบนะ อืม ขอแบบ ขอแบบตึงๆหน่อยแล้วกันมาคิวห้าคูณห้ามา สามสิบแล้วไปฮะคูณห้าไป คูณเก้าต่อจังหวะนี้มาดิพันแปดยี่สิบสองมาอีกแล้วฮะแล้วมันไหลแล้วดิ แล้วมันไหลก็อือหือไม่คูณเก้าโอ้โหเข้าดีจัดบอกแล้ววันนี้เข้าดีจัดสำหรับเกม Legend of Perseus นะฮะ เกมในตำนานนะเกมในตำนาน ตำนานจนไม่ได้กินเฮ้ <laughs> คนละตำละ คนละตำแล้วนะมาในรางวัลเมกาสองพันสองร้อยห้าบาท มารัวๆบอกเลยมารัวๆกดยังไงก็ปังนะไม่มีพังนะวันนี้ไม่มีปังพินาศแน่นอนนะ มีแต่ปังปิริเย่นะมาคูณสิบมาแปดร้อยคูณสิบสี่ มาอีกฮะโอ้โหสามร้อยคูณ คูณสิบสี่มาเนี่ยสี่พันสองร้อยฮะ สี่พันสองร้อยฮะประมาณแบบคูณสิบนะสี่สี่ร้อยประมาณคูณสิบนะเมื่อกี้อื้อหือแล้วมารัวๆทุกคนดูดิ คือแบบเล่นยังไงก็ปังอะฮะ คือเล่นอย่างนี้อาหมวยเรียกพี่ฮะแทบจะเรียกพ่ออยู่แล้วนะถ้าบวกดีขนาดนี้นะฮะบวกดีขนาดนี้อาหมวยเรียกพ่อเลยนะ นะเงินรางวัล super mega ฮะ จะไปอีกสี่พันจะไปอีกสี่พันจังหวะนี้ อือหือเอาเรื่องนะ แล้วมันเอาเรื่องจัดนะแล้วมันเอาเรื่องจัดนะ มาดิห้าพันยี่สิบห้าบาทโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ด้วยทุกคนก็บวกมาแล้วประมาณหมื่นกว่าๆเกือบสองหมื่นได้นะโอเคก็ฝาก สวัสดีครับ